สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเติบโตในสายอาชีพนะครับ มาดูกันว่าจะปลดล็อกศักยภาพใหม่ๆ จากงานที่ทำอยู่แล้วได้อย่างไร โดยทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากหลักการในตำราวิชาชีพของไทยเรานี่เองครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมงานที่เราทำอยู่หรือว่าธุรกิจของเราเนี่ย มันเหมือนจะมาถึงทางตันซะแล้วล่ะ ไม่โตไปไหนเลย แล้วก็เริ่มมีคำถามในหัวว่า แล้วเราจะไปทางไหนต่อดีล่ะเนี่ย ผมว่านี่แหละครับคือความท้าทายหลักๆ ที่หลายคนน่าจะกำลังเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็นเจ้าของกิจการเองเลย ซึ่งความรู้สึกแบบนี้นี่เองครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เราต้องมองหาทางออกใหม่ ๆ โอเคครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงทางออกกันดีกว่าจากปัญหาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แนวทางหลักที่ตำราเล่มนี้นำเสนอก็คือสิ่งที่เรียกว่า การขยายอาชีพครับ เอาละครับ สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ นิยามของมันนี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลยนะ คือการเติบโตแบบฉลาดฉลาดครับ โดยใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเป็นฐาน ไม่ใช่การกระโดดไปเริ่มทำอะไรใหม่จากศูนย์เลยทีเดียว อ่า ดูตัวอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ จากธุรกิจหลักคือการทำกระเป๋าถือผู้หญิงใช่ไหมครับ เศษผ้าเศษหนังที่เหลือจากการผลิตเนี่ย ปกติอาจจะทิ้งไป แต่เปล่าเลยครับ เขาเอากลับมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ อย่างเช่น กระเป๋าเครื่องสำอาง หรือว่าถุงมือนักกอล์ฟ โอ้โห นี่คือการสร้างมูลค่าจากสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับ เอาละครับ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูแนวคิดที่เป็นรูปธรรมกันต่อเลย ในส่วนถัดไปนี้เราจะมาแจกแจงไอเดียนี้ออกมาเป็น หก กลยุทธ์ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ๆ ครับ นี่คือ หก แกนหลักเลยครับในการขยายขอบข่ายอาชีพที่เขาระบุเอาไว้ แต่ละข้อก็จะเสนอแนวทางที่แตกต่างกันไปนะครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนของเหลือใช้ให้มีมูลค่า การสร้างเครือข่าย ไปจนถึงการเอาไปเชื่อมกับการท่องเที่ยวและบริการสุขภาพ มันเหมือนเป็นคู่มือให้เราเลือกใช้ได้เลยว่าจะเริ่มจากจุดไหนดี ลองมาดูที่กลยุทธ์แรกกันก่อนเลย การเปลี่ยนผลพลอยได้ให้มีมูลค่า ตัวอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือฟาร์มเกษตรอินทรีย์ครับ ซึ่งเป็นระบบหมุนเวียนที่แบบสมบูรณ์แบบมากเลยนะ มูลสุกรเนี่ยเขาก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยบำรุงพืช ส่วนยอดมันเทศหรือหัวที่ไม่ได้ขนาด ก็เอาไปแปรรูปเป็นอาหารให้สุกรกินต่อ โอ้โห เรียกว่าไม่มีอะไรสูญเปล่าเลยจริงๆครับ พอเราเห็นไอเดียต่างๆ แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะวางแผนเรื่องนี้อย่างเป็นระบบได้ยังไงดีล่ะ ซึ่งมันก็มีกรอบความคิดง่าย ๆ นะครับ ที่จะช่วยให้เราเริ่มต้นได้ และนี่คือเครื่องมือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆเลยครับ โมเดลที่เรียกว่า ไอ พี โอ หรือก็คือ ปัจจัยนำเข้า กระบวนการ ผลผลิต มันเป็นแค่ สาม ขั้นตอนพื้นฐานเนี่ยแหละครับ ที่จะช่วยให้เราคิด และก็วางแผนต่อยอดธุรกิจได้อย่างเป็นระบบเลย แล้วภาพนี้ก็คือการเอาโมเดล ไอ พี โอ มาใช้จริงให้ดูกันเลย ยอดเยี่ยมมากครับ จะเห็นเลยว่าปัจจัยนำเข้าหรือ Input เนี่ยก็คือยอดมันเทศที่ไม่ได้มาตรฐาน จากนั้นก็ผ่านกระบวนการหรือ process คือการนำไปเป็นอาหารสุกร จนได้ผลผลิตหรือ output ออกมาเป็นสุกรอินทรีย์ เป็นการเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาขยายมุมมองให้กว้างขึ้นไปอีกหน่อยดีกว่า เพื่อเชื่อมโยงไอเดียพวกนี้เข้ากับแนวโน้มเศรษฐกิจที่มันใหญ่ขึ้น จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าแนวคิดแบบนี้มันสำคัญยังไงในโลกปัจจุบัน ประโยคนี้คือทรงพลังมากๆเลยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการเติบโตในยุคนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากการทำงานให้หนักขึ้น หรือว่าใช้ทรัพยากรให้เยอะขึ้นอย่างเดียวแล้วล่ะ แต่มันมาจากการทำงานอย่างชาญฉลาดขึ้นต่างหาก และนี่คือ ห้า กลุ่มอาชีพที่ในตำราระบุไว้เลยนะครับว่ามีศักยภาพสูงมากสำหรับการขยายธุรกิจในรูปแบบนี้ จะเห็นว่ามันครอบคลุมตั้งแต่เกษตรยุคใหม่ การค้าไปจนถึงอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เลยนะ ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นว่าโอกาสในการเติบโตเนี่ยมีอยู่มากมายในหลายอุตสาหกรรมเลยครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่วงการใดวงการหนึ่ง และทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า ในอาชีพการงานของแต่ละคนตอนนี้เนี่ยมีทรัพยากรอะไรที่มันยังซ่อนอยู่ และรอให้เราไปค้นพบเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจากมันได้อีกบ้างครับ